เต็มเครื่องเต็มคำจุกจุกฟินฟินกันเหมือนเช่นเคยครับเจ็ดวันติดๆแล้วที่ผลประกอบการชายที่ชื่อว่าเบนซ์เทพบอลพาประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน และก็สวัสดีพี่น้องจากสปปลาวกันด้วยครับ จุกจุกฟินฟินเต็มเครื่องเต็มคำกันอีกครั้งครับเจ็ดวันติดๆแล้วกับผลประกอบการครับไม่ว่าจะในหน้าช่องที่เบนซ์ได้วางทัศนฟุตบอลไปให้ บวกกับในครอบครัวสุดจัดประหลัดบอกกันเหมือนเช่นเคยครับ ขอสรุปผลงานเมื่อวานให้ฟังกันก่อนครับสำหรับในหน้าช่อง สี่ คู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพลาดแค่คู่เดียว และพลาดให้เสียดายกันสุดๆเลย สี่ คู่หอมหวานถึง สาม คู่ และก็พลาดเพียงคู่เดียวเท่านั้นนะครับ คู่ที่หอมหวานที่เบนซ์วาดวางทัศนฟุตบอลไปให้ อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงยูเวนตุสและก็ขึ้นดอยมองบนคู่ระหว่างลิสบอนเจอเจอกับดอร์ทมุนด์แต่มาเสียเส้นเสียสติ และพลาดคู่เดียวขุมปีคู่เดียวคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โอ้โห จะหวานชื่นลื่นอุลากันอยู่แล้ว แต่มาพลาดช่วงท้ายๆครับ เป็นทางเรอัลมาดริดที่บุกไปตบถึงถิ่น สาม ประตูต่อ สอง เลย แต่ไม่เป็นไรครับ หน้าช่องให้ สี่ มา สาม และขม หนึ่ง บวกลบหักล้างกันแล้ว ยังอยู่ในทิศทางที่บวก แล้วบวกกันแบบช่ำๆเลย หน้าช่องยังหวานชื่น ลื่นอุลาเต็มเครื่องเต็มคำขนาดนี้ ในหมู่บ้านจะไปเหลืออะไรครับ เจ็ดวันติดๆแล้วครับ พี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน ทั้งทีมงานเทพบอลและที่เบนซ์วาดวางไว้ให้สายตลาดนัดของสดของหวาน จุกจุกฟินฟินกันเหมือนกันเลยครับ เนี่ย โอ้โห ผลงานดีต่อเนื่องครับ ดีอกดีใจกับสมาชิกที่ตามเบนซ์กันไปด้วย และก็ดีอกดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี สมาชิกที่อยู่ในบ้านเทพบอลหวานเจี๊ยบของเราด้วยครับ นี่แหละครับคือแนวทางที่เบนซ์วาดวางไว้ให้ครับ ใครไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบนี้ อยากเข้าครอบครัวที่มันมีแต่ความสดชื่น ยังการันตีความสดชื่น ยังการันตีความหวานเจี๊ยบกันเหมือนเช่นเคยครับ ง่ายนิดเดียวครับ ทัศนฟุตบอลแนวทางในแต่ละวันจะวาดวางไว้ให้ในครอบครัวทุกๆวันอย่างแน่นอนครับ เปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาครับพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านครับใต้รูปโปรไฟล์ครับ มีคำอธิบาย มีคำบรรยาย เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ เปิดใจแล้วตามเข้ามาคำว่าเปิดใจพี่ๆจะไม่เสียใจไม่เสียดาย และสิ่งสำคัญเลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น บวกกับสปอนเซอร์ใหญ่ สปอนเซอร์หลักที่เบนซ์อยู่ณตอนนี้ ยังการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเชื่อใจมั่นคงมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ครับกลางสัปดาห์ครับ ดูโปรแกรมฟุตบอลแล้ว ยังน่าสนใจกันเหมือนเช่นเคยครับมีทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มีทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษบิ๊กแมตช์ครับ ที่ตกค้าง วันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คัดสรรและคิดวิเคราะห์มาให้เหมือนเดิมครับ สี่ตัวเน้นๆหน้าช่องไม่ต้องคิดให้มันปวดหัวปวดกระบาลเพราะเบนซ์จัดมาให้แล้วครับย้ำอีกเช่นเคยครับสี่ตัวนี้สี่คู่นี้แยกเน้นแยกเต็งการันตีผลประกอบการกำไรแบบเห็นชัดๆข้อมูลฟุตบอลดีๆเหตุผลดีๆปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญข้อมูลฟุตบอลดีๆคลิปนี้มีคำตอบเปิดหัวคู่แรกที่น่าสนใจครับเบนขอไปโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกนัดตกค้างที่สนามกูดิสันปาร์คครับเป็นบิ๊กแมตช์เมืองเมอร์ซีไซด์ครับ เอเวอร์ตันวันนี้จะเปิดกูดิสันปาร์คต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลสำหรับคู่นี้ด้วยทัศนฟุตบอลที่เบนเจาะลึกลงไปด้วยแนวต้านตลาดหลักทรัพย์โจทย์ที่เปิดมาลิเวอร์พูลวันนี้ต้องบุกไปชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึงสองประตูค่อยจะได้ยิ้มหวานๆและยิ้มเต็มคำสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนยังแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ลิเวอร์พูลครับณฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าภายใต้การทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตพวกเขายังโดดเด่นและเป็น เส้นทางสู่การที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษบวกกับผลงานและฟอร์มการเล่นดีกว่าเอเวอร์ตันเยอะครับถึงหลังๆมาห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการของลิเวอร์พูลครับเป็นการชนะสามเกมและแพ้สองเกมเกมที่แพ้พอเข้าใจได้ครับเพราะว่าเกมที่แพ้แพ้ให้กับ พี เอส วี ไอโฮเฟนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดนั้นก็ rotation และนัดล่าสุดที่แพ้คือการตกรอบ เอฟ เอ ครับนัดล่าสุดเองครับบุกไปแพ้ให้ทีมจากดิวิชั่นที่ต่ำกว่าตัวเองอย่างพรีมัสหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดนั้นก็ rotation แต่นอกนั้นในการที่อาร์เนอร์สล็อตจัดหนักจัดเต็มยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมาก Head to Head อาจจะดูคู่ขี้สูสีแต่ณฤดูกาลนี้ศักยภาพทีมศักยภาพนักเตะตัวผู้เล่นลิเวอร์พูลยังอยู่กันครบขาดเพียงแค่เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเพียงคนเดียวเท่านั้นยังไงวันนี้ภาพรวมโมเมนตัมยังเอื้อให้กับลิเวอร์พูลเชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคู่แรกสวยจะจัดและสวยมากๆการันตีความสดชื่นลุยกันต่อในคู่ที่สองที่น่าสนใจขอโฟกัสไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกครับคิกออฟเวลาตีสามตรงเลยครับที่สนามเซลติกพาร์คระหว่างเจ้าบ้านอย่างกลาสโกเซลติกวันนี้จะเปิดเซลติกพาร์คต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์พี่เสือแดนใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับยังมองว่าขุมกำลังในเชิงลึกบวกกับประสบการณ์ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกวันนี้อาจจะออกไปเป็นเกมเยือนก็ตามทีแต่ตัวผู้เล่นหลักๆวันนี้นะครับนำทัพโดยเฮนรี่เคนยังมีความพร้อมและก็มีทีเด็ดทีกาดในการจบสกอร์มากกว่าถ้าวัดกันด้วยผลงานเป็นผลงานที่คู่ซีคู่ขี้สูสีครับไม่ว่าจะเป็นกลาสโกเรนเจอร์ว่าที่แชมป์สกอตแลนด์พรีเมียร์และก็ผลงานของว่าที่แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันอย่างบาเยิร์นมิวนิกผลงานสูสีมากครับเพราะว่ากลาสโกเรนเจอร์ห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากแพ้เพียงเกมเดียวเท่านั้นในนัดล่าสุดที่ บุกไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่โดยภาพรวมแล้ว วันนี้ถ้าวัดกันปอนต่อปอนโมเมนตัมและขุมกำลังในเชิงลึกศักยภาพนักเตะแล้วเชียร์บาเยิร์นมิวนิกวันนี้จะบุกไปชนะ แล้วข้ามโจทย์ข้ามตลาดหลักทรัพย์ที่ตัวเองเปิดมา การันตีความสดชื่น ไปกันต่อในฟุตบอลคู่ที่ สาม ที่น่าเชียร์ยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกครับขอโฟกัสไปที่สนามสตาดิโอไฟเยนอร์ดครับ เฟยนูร์ดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานครับโจทย์และกำแพงเปิดมาวันนี้เขามองว่าเป็นทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเอซีมิลานวันนี้บุกมาเป็นต่อและดูดีกว่าเล็กน้อยสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนก็ยังแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เอซีมิลานได้เลยครับยังมองว่าเกรดฟุตบอลศักยภาพลีกและศักยภาพนักเตะเป็นทางเอซีมิลานที่โดดเด่นกว่าบวกกับผลงานของเอซีมิลานสามเกมล่าสุดทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากในลีกนะครับไม่แพ้ใครมาเลยสองเกมติดๆบวกกับตลาดมกราที่ผ่านมาได้ทั้งเจ้าเฟลิกซ์พูลิสิตบวกกับเลเอาที่เล่นประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมนัดล่าสุดในลีกก็บุกไปตบเอมโปลีถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางเจ้าบ้านอย่างเฟยนูร์ดเบนยังมองว่าช่วงหลังๆมาผลงานเริ่มจะแผ่วอาจจะดีบ้างก็ตามทีในการเล่นในบ้านแต่ถ้าวัดกันปอนต่อปอนแล้วยังไงเอซีมิลานวันนี้ดูดีกว่าเชียร์เอซีมิลานจะบุกมาเบียดชนะเป็นอย่างน้อยการันตีความสดชื่นท้ายสวยๆฟุตบอลคู่ที่สี่ที่น่าเชียร์ในหน้าช่องครับยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกครับคิกออฟเวลาตีสามตรงเลยจะเป็นเจ้าบ้านอย่างโมนาโกวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าสำหรับคู่นี้ด้วยเบนดูโจทย์กระแสและโมเมนตัมแล้วครับเป็นบอลที่คู่ขี้สูสีเพราะเคยเจอเจอกันมาแล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่มลีกเฟสที่ผ่านมาแต่สำหรับวันนี้แล้วแนะนำอย่างเดียวเลยคือขึ้นดอยมองบนการันตีจบเก้าสิบนาทีมีสามประตูให้รับชมครับสถิติของทั้งสองทีมบ่งชี้และบ่งชัดมากครับนัดล่าสุดที่เจอกันในลีกเฟสครับจบไปห้าประตูเป็นทางเบนฟิก้าที่บุกมาชนะโมนาโกถึงถิ่นสามประตูต่อสองสถิติโมนาโกแม่งชี้ชัดมากๆครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพแนวลุกที่ผลิตสกอร์ได้ทุกเกมบวกกับคุณภาพแนวรับที่เสียประตูทุกเกมเหมือนกันยิ่งหนำซ้ำครับฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบนฟิก้าเหมือนเช่นเคยครับคุณภาพแนวลุกนัดล่าสุดผลิตได้สามลูกแต่คุณภาพแนวรับผลิตอาเสียสกอร์ไปถึงสองลูกหกในเจ็ดเกมหลังสุดบอลออกสูงทั้งหมดคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์สายการบินแอร์เอเชียขึ้นดอยบินบนบนบินสูงสูงการันตีจบเก้าสิบนาทีมีสามประตูให้รับชมครับนี่คือสี่คู่หน้าช่องจัดหนักๆจัดเน้นๆย้ำอีกเช่นเคยครับแยกเน้นแยกเต็งการันตีกำไรสรุปสี่คู่ให้กันก่อนเลยครับประกอบไปด้วย ลิเวอร์พูล บาเยิร์นมิวนิกเอซีมิลานและให้มองสูงนะครับโมนาโกเจอเจอกับทางเบนฟิก้าและวันนี้ขอให้พี่สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลให้มีความสุขเปิดใจแล้วมาตามแนวทางในบ้านกันได้โชคดีมีชัยโชคชัยมีบัว